อันนี้คือปลาหน้าเดียวนะคะ ปลาหน้าเดียว นี่มีสองตา ตานี้อยู่นี่ มีสองตา นี่อยู่นี่ ฟันแหลมเฟี้ยวเชียว ฟันแหลมเฟี้ยว ตัวนี้แปดขีด เอ่อ ร้อยยี่สิบบาทนะ ซื้อมาแล้วก็ ให้แม่ค้าเขาล้างแล้วก็เอาเหงือก เอาพุงออก นะคะ เอาเกล็ดออก อันนี้อีกด้านหนึ่ง ก็คืออีกด้านหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้คือ ปลาเนาะที่แล่แล้ว เราก็มาโรยแป้งทอดกรอบบางๆ อันนี้ก็เหมือนกัน สำหรับปลานี่นะ เดี๋ยวเราจะทอดให้ตัวงอๆ เราก็จะใช้อันนี้ โอเคนะ เอาไม้ ตะเกียบ เสียบอย่างนี้ เดี๋ยวจะไป ทอด ให้มัน ตัวงอ น้ำมันครึ่งขวด กับสามสิบบาท นี่นะคะ ได้ประมาณจานยังไงแค่นี้ ยำมะม่วงนะคะ มีพริก มีหัวหอม แล้วก็มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็มีมะม่วงสับ แล้วก็มีน้ำปลา อันนี้ คือปลาที่ทอดไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาไปจัดจาน อึบอึบ เอาออกไปหน่อยอ่ะ ทำน้ำกันก่อน แรกนะ ใส่ น้ำตาลเคี่ยวลงไป เสร็จ ใส่ ใส่น้ำปลา เดี๋ยวเทน้ำจากนี่ใส่นี่นะ กลัวว่าน้ำจะเยอะไป อันนี้ไม่ต้องเปรี้ยวมาก เมื่อกี้น้ำมะนาวเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวมีมะม่วงอีก ได้รสที่ชอบแล้วก็ใส่ พริก ใส่หมด พริกหอม ใส่มะม่วงลงไป โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปแต่งจาน